กิจกรรม Ley Line Overflow มาแล้วครับ เดี๋ยวนี้ Genshin เนี่ยเขาทำกิจกรรม 6 วัน 7 วันเท่านั้นนะทุกคนพลาดแล้วพลาดเลยนะครับ มาคูณ 2 เงินแล้วก็ใบอัพตัวละครกันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมกันเช่นเคยครับ กับนี่เลยครับ Ley Line Overflow กิจกรรมนี้จะมีระยะเวลา 7 วันนะครับ แล้วใน 7 วันนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่สามารถดองกิจกรรมได้นะ ต้องเข้าเกมมาทำทุกๆวันเลยครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรับชมกิจกรรมกันนะครับ ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop ด้วยนะครับ ถูกสะดวกไว้ใจได้เติมผ่าน UID เพียงเท่านั้น ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ อย่าลืมไปเติมกันนะ กลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับสำหรับใครที่ไม่เคยทำ Ley Line Overflow มาตลอด มันคือกิจกรรมที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปคูณ 2 ตัวของเงิน แล้วก็ใบอัพตัวละครครับผม ซึ่งเขาก็จะบอกว่าจำนวนครั้งเนี่ยมันได้แค่ 3 ครั้งต่อวันเนาะเราจะลงของเมืองอะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นมอนสเตดฟอนเทนซูเมรุอินาซุมะหลีเย่ได้หมดเลยครับ อย่างวันนี้เนี่ยผมก็จะมาคูณ 2 เงินนะครับ ผมต้องการหาเงินเตรียมเอาไว้ ก็วาร์ปไปเลยครับ พอมาถึง Ley Line แล้วเราก็จะทำการคุยแล้วก็กำจัดมอนเหมือนปกตินะครับ
Into the shadows.
Shower me with praise.
Way ahead of you.
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาเรากดรับนะครับ เวลาใครมี Condensed Resin อยู่เนี่ย มันจะคูณ 2 ไม่ได้นะครับ เราจะต้องใช้ Original Resin เท่านั้น 3 ครั้งต่อวันครับ ก็กดรับไปได้เลยครั้งที่ 1
Ready.
ครั้งที่ 2 ครับ
Give me some space.
Hunt them down. Kill.
Way ahead of you. Glory to Al Akmar.
และก็ครั้งที่ 3 ครับ พอเรียบร้อยทั้ง 3 ครั้งแล้วนะครับ ที่หน้ากิจกรรมเนี่ยก็จะหายไปแบบนี้ครับ ซึ่งต่อให้ใครเนี่ยไม่ได้ใช้เงินหรือว่าใบอัพในช่วงนี้ผมก็เชียร์ให้ลงสะสมหรือว่าเผื่อเอาไว้นะครับผมช่วงนี้เนี่ยหลายๆ คนก็คงจะปั้นตัวละครกันด้วยครับ เอาไว้ลงตัวของโรงละครในจินตนาการ เพราะฉะนั้นทั้งเงินแล้วก็ตัวของใบอัพตัวละครลงเผื่อๆกันไว้นะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แล้วครับ มาอัปเดตกิจกรรมกัน 7 วันนี้อย่าพลาดแม้แต่วันเดียว อย่าลืมมาทำกิจกรรมกันนะครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ก่อนจากการขอขอบคุณ 42,412 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็น้อง sethos ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.